สวัสดีครับผมนายชิสนุพงศ์ศรีวราครับผมจะมาทำใบงานที่4นะครับ อุปกรณ์นะครับมีชุดปรับคุณภาพลมนะครับ วาล์ว4/2นะครับแล้วก็สวิตช์ 3ทำงานด้วยมือกดกับด้วยสปริงครับ2ตัวแล้วก็กระบอกสูบ2ทางนะครับ นำลมนะครับเข้า1เข้าสวิตช์นะครับ ออกจากสวิตช์นะครับ
เหรอ ยังอยู่วิไลอยู่เลย
ก็นำลมนะครับเข้าสวิตช์อีกตัวนะครับ
ทำงานอยู่
ออกจากสวิตช์นะครับ ไปวาล์ว4/2ครับออกจากวาล์ว4/2นะครับไปกระบอกสูบ A นะครับเข้าท้าย ส่วน B นะครับเข้าหน้า มอนดูดิ
ตีมึงเข้าเส้นในบังเลยเพื่อน ยังไม่ได้ให้บอสต่อ ย้ายตกกลาง
กูขอตอนเลย
No is bad.
แป๊บกูแป๊บเดียว
No is bad.
No, no, no.
ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ